สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กอีกแล้วนะครับที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้เป็นเมนูเนื้อวัว ใส่หน่อไม้ดองเป็นผัด เรียกว่าผัดอะไรผัดหน่อไม้ดองเนาะถ้าตามหลักแล้วก็คืออันนี้เป็นหน่อไม้ดองนะครับโจ๊กต้มไปแล้วน้ำหนึ่งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยละ ซื้อมาจากรถกับข้าวนะครับมันเป็นเส้นๆแบบนี้เลย ก็1ถ้วย เนื้อวัวเป็นเนื้อติดมันนะครับ1ถ้วยเล็กๆ วันนี้เราผัดจานเล็กๆนะครับ ใบกะเพราอันนี้1ถ้วยใหญ่ขึ้นมานิดนึง พริกกระเทียมนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเครื่องปรุงจะมีน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลนิดนึงโอเค วันนี้เราทานแบบรวดเร็วเลย เมนูนี้ผัดง่ายมากนะครับเผ็ดๆหอมๆกะเพรา จะว่าเหมือนผัดกะเพราเลยก็ได้แต่แค่ใส่หน่อไม้ดองลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันหอย แค่นั้นเอง น้ำมันนะครับสักช้อนก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีใส่น้ำเพิ่มนิดนึงตอนที่เราจะปรุงรส แล้วก็ พริกกระเทียมนะครับอันนี้โขลกไว้แล้ว ต้องคั่วจนเหลืองนะครับมันจะฉุนแหละ เพื่อนๆต้องทนนิดนึง นะครับพอเริ่มเหลืองก็ใส่เนื้อวัวที่เราหั่นเอาไว้ นี่นะครับเราจะผัดมาสัก 70-80% แล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ดองนะครับที่เราต้มเอาไว้ แล้วก็หยอดน้ำนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสละ เริ่มจากน้ำปลานะครับ น้ำมันหอย น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เอาไปตัดรสนิดนึง นี่นะครับหน่อไม้โจ๊กต้มไปแล้วฉะนั้นมันสุกไปแล้ว ไม่ต้องรอให้หน่อไม้สุกอีกรอบนะครับแค่ให้มันร้อน แล้วก็มันเข้ากันดีกับเครื่องนะครับตามด้วยใบกะเพรานะครับที่เราเด็ดหั่นปรางเอาไว้ เนี่ยฮะหน้าตาเริ่มน่าทานแล้ว ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่แจ่มมากไข่ดาวกรอบๆสักฟองหนึ่ง ก็ผัดให้กะเพราสลดนิดนึงนะครับจะได้หอม ปิดไฟได้ครับเป็นอันเสร็จครับผม ผัดหน่อไม้ดองใส่เนื้อวัวง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กอันนี้จะเป็นเมนูออกแนวเผ็ดๆเนาะหน่อไม้ดองก็จะมีรสเปรี้ยวติดมาบ้างแต่โจ๊กต้มไปแล้วล่ะ มันก็จะเปรี้ยวน้อยลง แต่ก็ยังมีกลิ่นของหน่อไม้ดองอยู่ ถ้าเพื่อนๆทำในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะติดหลายวันมากนะครับกลิ่นหน่อไม้ดอง ฉะนั้น แนะนำว่าให้เปิดระบายอากาศดีๆโอเคครับสำหรับวันนี้คงเท่านี้เดี๋ยวส่วนผสมโจ๊กจะเขียนไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับไม่เยอะเลยง่ายๆเหมือนผัดกะเพราแหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องไอ้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเมนูถัดไปกับเมนูง่ายๆแบบนี้ วันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ